ท่านใดยังไม่ได้ขอเข้ากลุ่ม เอฟ ซี ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยเข้ามากันได้เลยนะครับ สาระความรู้และความบันเทิงมากมาย ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบสอง กรกฎาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กรกฎาคม เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นนะครับ ต้องบอกว่า สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา ภาระจุกจิกในเรื่องของงานเนี่ยมีเข้ามาให้ต้องแก้ไขปัญหาตลอด แต่ว่าในสัปดาห์หน้านี้ดาวอาทิตย์ก็ได้ย้ายราศีนะครับ ไปได้ตำแหน่งมหาจักร ไปอยู่กับดาวศุกร์ นะครับ นั่นก็หมายความว่า ปัญหาต่างๆที่เราจะต้องแก้ปัญหาในช่วงที่ผ่านมาดูเหมือนกับว่าจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นแต่งานก็ยังเยอะอยู่ครับ แต่เหมือนกับว่ามันแก้ปัญหาได้ถูกตำแหน่งถูกต้อง นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าดาวอาทิตย์ที่อยู่ในตำแหน่งนี้นั้นเนี่ยนะครับ เป็นตำแหน่งมหาจักร มันอาจจะต้องทำอะไรแบบด่วนๆนิดนึงในเรื่องของการงาน แต่ก็ ดูแล้วก็ยังให้ความสำเร็จดี เอาเป็นว่าดวงการงานดีกว่า สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาก็แล้วกัน สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะ เพราะว่าที่ผ่านมานั้นงานต้องแก้ไขปัญหาด้วย แล้วก็แก้ไม่ค่อยจบด้วยจุกจิกนะครับ เดี๋ยวอันนู้นเดี๋ยวอันนี้ แต่พอในสัปดาห์หน้านี้ดาวอาทิตย์มันก็เดินดีขึ้นแล้วก็ไปอยู่กับดาวศุกร์ซึ่งก็ได้คู่สมพล ผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้การสนับสนุนดีอยู่ แต่ดาวอาทิตย์ก็ไปอยู่กับดาวอังคารด้วย นั้นชาวพิจิกเนี่ยระมัดระวังเรื่องของคำพูดหรือการสื่อสารสักนิดนึงนะครับ เพราะดาวพุธเองเนี่ยถึงแม้ได้เกษตราธิบดี แต่ดาวพุธก็ไปอยู่ในเรือนมรณะนะ ระวังเรื่องการสื่อสารข้อตกลงสัญญาสักนิดหนึ่งนะครับ อย่างไรก็ดีครับในเรื่องเงินเงินทองทองของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นต้องบอกว่าการเงินการทองนั้นยังดีอยู่ เพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวที่มันสัมพันธ์เกี่ยวเรื่องของการเงินเนี่ยดาวพฤหัสเองดาวเจ้าเรือนการเงินก็โคจรเป็นปทุมเกณฑ์ นะครับแล้วก็ดาว ศุกร์ซึ่งเป็นตัวแทนของเอ่อการเงินอยู่แล้วในดวงของมันตัวของมันเองเนี่ยดาวศุกร์มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของโภคทรัพย์กิเลสกำหนัดเนี่ยมันก็เดินไปอยู่ในตำแหน่งราชาโชคนะ นะครับก็ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นการเงินการทองยังดีอยู่หรืออาจจะมีโชคจากเพศตรงข้ามจากคู่ครองก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับ จันทร์อังคารพุธนะครับในสัปดาห์หน้านี้ถือเป็นวันที่ดีนะครับงานมีความสำเร็จคล่องตัวเราแก้ไขปัญหาจุกจิกในเรื่องของงานไปได้เยอะทีเดียว ต่อมาถึงวันพฤหัสเป็นหนึ่งวันที่ไม่ค่อยดีนะครับจะเป็นวันที่มีเรื่องหงุดหงิดจุกจิกรำคาญใจวันพฤหัสจะมีเรื่องทำให้เอ่อไม่ค่อย happy นักแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าจิตตกนะครับในวันพฤหัสนี้ก็หลีกเลี่ยงการเอ่อตัดสินใจอะไรที่เป็นเรื่องสำคัญสำคัญเพราะว่ามันเราไม่ค่อยรู้สึก happy กับมันเท่าไหร่นักจริงๆวันพฤหัสเนี่ย ทำอะไรก็ได้ชิลๆไปเลย ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันมากมากกับมากนักนะครับเพราะว่ามันทำให้เราหงุดหงิดเปล่าๆเพราะว่าวันนี้มันจะไม่ค่อยดีพอมาถึงวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์สามวันนี้กลับที่จะ happy ขึ้นนะครับการเงินการทองก็มีโอกาสจะมีเงินพิเศษเข้ามา ส่วนในเรื่องความรักครับคนที่มีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้วคู่จะนำโชคนำลาภมาให้ดาวคู่ไปอยู่ตำแหน่งราชาโชคแล้วก็ไปอยู่ในภพสุภะนะครับอยู่กับดาวอาทิตย์เรือนการงาน คู่จะนำโชคนำลาภมาให้หรือคนที่ยังโสดอยู่เป็นไปได้ว่ามีโอกาสจะเจอความรักจากการงานที่ทำอยู่ก็เป็นไปได้ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านโชคดีครับ ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล ต้องการขายบ้านคอนโดหรือปล่อยเช่า รีวิวบ้านและคอนโดลงช่อง YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย รีวิวบ้านคอนโดตามหลักฮวงจุ้ยให้บ้านและคอนโดของคุณถึงกลุ่มเป้าหมายได้ชัดเจนขึ้นจะขายจะเช่าก็ง่ายขึ้น ให้คุณคุยกันเองกับผู้ซื้อผู้เช่าโดยตรงสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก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 